สวัสดีครับกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับ ในคลิปนี้มาทำอะไรกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ได้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะนำเราจะทำฟาร์ม เราได้เวลานะครับ ที่หลังจากเราฟาร์มมาตั้งนานนะครับ และได้ไม้มาด้วยนะครับ ดังนั้น มากันได้เลยครับ มาแลกคือยังไม่ได้เอาไปแลกเลยนะครับ มา มา ฮิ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  อันนี้ก็คือ อี พี ที่หกแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ได้มา ยี่สิบสาม แอมเมรอนเลย เฮ้ย เป็นจำนวนที่ไม่ใช่น้อยนะ เยอะมาก มาหนึ่งสองสาม แล้วก็แลกกับชาวบ้าน อย่าลืมแลกไป เราอยาก แล้วเอาเงินที่เหลือไปทำอะไรครับ เอาเงินไปที่เหลือไป ไปซื้อพายฟักทองหน่อยจะได้ ดูสิ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยพร้อมจะตีฟอร์จูนแล้วนะครับ ฟอร์ โอ้โห เขาไม่ยอมรับผมเข้า เข้าไป ไม่เป็นไร ถ่ายคลิป ตอนนี้นะครับ ได้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะมาทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะ เก็บเกี่ยวผลผลิต ที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ เก็บเกี่ยวฟักทองแล้วนะครับ ที่เรา เพราะจากคลิปที่เราเราได้ทำฟาร์มฟักทองเพื่อการค้าเลยนะครับ อันนี้ อี พี ที่หกเลยนะครับ ใครยังไม่ได้ไปดู อี พี ก่อนก็อย่าลืมไปด้วยนะครับ นี่คือการหาเงินแบบ เร็วแบบง่ายๆผมหาพยายามหาเงินแบบสุด สุดจัตรักบอกนะครับ คือแบบหาเงิน แบบบ้าคลั่งมาก คือแบบ อู้โบนมิว ปลา อุ้ยถ้ามันมีเยอะต่อไปเนี่ย สงสัยผมคงต้องรวยแน่นอน ตอนนี้นะครับ ได้ ได้ปลาและโบนมิลแล้วนะครับ ค้างหิน ค้าง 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 ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็ไม่อยากพยายามจะสร้างสิ่งก่อสร้างนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการสร้างสิ่งก่อสร้างมันจะทำให้เกมของผมมา มันจะทำให้ มันความมันลดลง เพราะว่าเราทำสิ่ง เพราะมันก็ไม่ใช่หนึ่งร้อยวันที่แท้จริงนะครับ จะกลายเป็นเหมือนร้อยจำจอมพลปอแทน เฮ้ย เคยเรื่อง มาค้นดีกว่าว่ามีเหล็กบ้างไหมครับ ในกล่องนี้เนี่ยมีเหล็กบ้างไหมครับ มา จากนั้นลงไปได้เลยครับโคตรโคตรสูงโคตรสูงโคตรสูง โคตรสูงโคตรสูงจะแบบเออ เจ็บปวดไหมล่ะ เสียหนึ่งสิบเจ็ดเลเวลไปกับอะ การลงเหมืองเลย ข้างหน้าผมเอาน้ำมาวางแล้วนะ คือแบบมันสูงมาก แต่ก็ยังดีนะที่ของยังไม่หายในเร็วๆนี้ แถมยังจะเผลอไปเหยียบอีก อะไรมันจะโชคร้ายขนาดนั้น ใส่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 ได้เจ็บมามาได้มาแค่เจ็ด ได้เวลาลงมาหาเหล็กแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนั้นก็มีเหล็กอยู่นี่นา นั้นลงขึ้นไปดีกว่า ข้างบนมีเหล็กฟรีอยู่ดังนั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปเอาเหล็กกันก่อน หวานนม อร่อยหวานนมจริงๆเลย นมสดจริงๆ หวานนมสดจริงๆเลยครับ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราขออนุญาตเอามาเป็นทำเป็นเมล็ดก่อน มาครับ ไอ้เจ้าเมล็ดพวก ตรง เดี๋ยวเราหยิบฟักทองมานะครับ มา หกหนึ่งหกหกสองสิบสองนะครับ ประมาณสิบสอง สิบสองเนี่ย เอาไปแลกของได้แอมเมอรอนสองชิ้น สองเม็ด ดังนั้นเราไปแลกของกัน เอาล่ะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ไปแลกเลย ตรงนี้ยังไม่ได้ไป เอิ่ม แลก แล้วจะได้ เพราะว่ามัน มันสามารถเอาไปแลกเป็นเงินได้อะ เข้าใจไหม ตอน แต่ว่า พอหลังจากนั้นแล้วพออัปเกรดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำฟาร์มแตงโมดีกว่าครับ เหล็กฟรีครับ เหล็กฟรี เพราะตอนนี้เราต้องการเหล็กฟรีมาก เพราะว่าเหล็กฟรีเนี่ยมันมีความจำเป็นกับต้น เพราะเหล็กเราต้องการเอาไป อัป เกรดนะครับ เป็น อุปกรณ์ อุปสรรค ปึง ปึง เรา มันเป็นเหล็กฟรีครับ มันไม่ ได้มาสี่ก้อน ก็คือน่าจะพอดีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอดีเลยไหม พอดี นั้นเดี๋ยวเราเอาเหล็กพวกนี้ไปทำ เอ็นวิว ดีกว่า เอ็นวิว มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ เพราะว่าเอาไว้สำหรับตีบวกของและเราและนานๆ แล้วเร็วๆนี้คงได้ทำฟาร์ม เพื่อมาครับ เอามาทำนี่ได้เลยครับ ขั้นตอนแรกทำเอ็นวีแบบนี้นะครับ แล้วก็วาง ได้มาแล้วครับ กว่าจะได้มานานมาก มันต้องฟาร์ม มันต้องใช้เหล็กเยอะไหม เยอะ ดังนั้นไม่รอช้าเลยครับ รีบ รีบไปหา อี เอ็กซ์ พี ให้เร็วนะครับ รีบไปเก็บน้องออกซาราโดเลย เลยเราจะเอามาตั้งชื่อน้องให้น้องเล่น เราจะเอามาตั้งชื่อน้องนะครับ น้องครับน้อง น้องออกซาราโด หมา สีขาเนี่ย เออ ได้มันแล้ว เอา ตอนนี้น้องออกซาราโดของเราเหลือน้อยในกล่อง ไว้ทำมา เพราะมันอยู่บริเวณตรงนี้ตลอด แต่ว่ามีน้องออก แล้วก็ตรงตัวนี้เนี่ย เราขอตั้งชื่อน้องออกซาราโดว่า น้องปีปี้ จี น้องจีจี้ น้องอะไรม่วนๆนะ เห็นอะไรลักษณะคล้ายๆแบบนี้นั่นแหละ มาครับ แปะไฟได้เลยครับ มันมา ไฟตอนนี้ เอาละ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย น้องจี น้องของเราก็วางไว้ตรงนี้ได้เลยครับ มันจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ มันจะได้ออกล่าสัตว์ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้เรามีฟาร์มปั๊มปลาแล้ว ในแม่น้ำโคโสจี จีจี เอาละครับ ในที่สุดนะครับ ก็ได้เวลาไปเก็บเกี่ยวผลผลิต ผลิตจากที่น้ำปลูกมาแล้วนะครับ ได้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ไอ้เจ้าฟักทองนี่เนี่ย อันนี้ฟักทองสามารถเอาไปปั๊มเงินได้นะครับ ถ้าทุกคนรู้ก็รู้ ก็ถือว่าดีมากก็แล้วกัน เอาล่ะคุณลุงครับ อะไรหรอครับหลาน ผมมีของจะมาแลกครับ แลกได้เลย แลกได้เลย ไม่ต้องรอ ลุงอัปเกรด ไหน ไหนลุงอยู่ไหน ลุงอยู่ตรงนี้ไม่ไกลไม่ไกลมาก แล้วไม่ไกลมาก ไม่ แล้วไม่ไกลไหม ไม่ไกลมันอยู่ตรงไหน ตาเซอร์หรือไงหลาน ตรงไหนนะ ตรงไหน ลุงหายไป ลุงหายไปแล้ว ไม่ หายไปกับ เอ้ย ลุง ใช่ครับ โอ้ย อะไรเหรอครับหลาน ผมเจอลุงแล้ว ผมขอแลกของกันเลยนะครับ เอาละครับ มาแลก พายฟักทองได้เลยครับ ปึ๊บ เพื่ออัพเลเวลสักที แต่ตอนนี้นะครับ ผมว่านะ เราต้องรีบ เดี๋ยวเรามาเก็บเกี่ยว เกี่ยว เรามาเก็บข้าวกันหน่อยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้นะครับ ข้าวของเราหมด ตอนนี้เราต้องการเอาไปแลกของนะครับ มา ปึ๊บ มา ลุงกลับมาแล้ว ปึ้ง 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 มาครับ ในที่สุดก็สามารถอัพเป็น นี่แล้วแตงโม โอเค เอา เอาแตง เขาบอกเอา เอาแตงโมมาอัดบล็อกเหรอครับ นี่คงต้องรีบไปอัดบล็อกกันแล้วนะครับ ไปอัดบล็อกกัน เอาแตง ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเอาแตงโม ไปอัดกันก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องการอัพอัด แตงโมให้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ได้มาสี่แล้วนะครับ ดังนั้นเอาแตงโมพวก พวกนี้เนี่ยไป ไปเอิ่ม เฮ้ย ตรงนี้มีปลาเพิ่มมา งั้นขอยืมปลานะครับ มาขอปลาหน่อย ตอนนี้นะครับ ลุงครับ มีอะไรเหรอครับ ผมรู้ว่า โอเค ช่วยชีวิตลุงเอาไว้ เอาละครับ ขอแลกฟักทองนิดนึง แล้วตอนนี้เรามีเงินไปเดี๋ยว หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราเอาพวกเงิน เงินเงินเนี่ยไป ไป ไปขาย ไปค้าขายกับ นั้นเดี๋ยวเรามาอัพ เฮ้ย มันสิ้นใกล้จะสิ้นใจตายแล้วดังนั้นไป นี่ไงตอนนี้มันสิ้นใจตายไปแล้วนะครับ ได้หมึกเรืองแสงมาเพียบเลยนะครับ คงได้ทำโรงงานปั๊มหมึกเรืองแสงกันพอดีนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ มา ตอนนี้นะครับ การค้าขายของเราเป็นหัวใจหลักของ ของสถานที่แห่งนี้นะครับ เพราะถ้าไม่มีการค้าขายโลกความเป็นเสรีเนี่ยก็ไม่มี เราต้องการความเป็นเสรีภาพ เสรีภาพ เสรีภาพ มา ไป ไป กลับไปเอา กลับไปหมู่บ้านเดิม กลับไปหมู่ กลับไปวันนี้นะครับ ฟาร์ม sugar cane ของเรายังไม่ได้ทำต่อเลยนะครับ ดังนั้น วันนี้เรามาปั๊มผลิต sugar อ้อยหน่อยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้อ้อยผมใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดบ้านหมดเมืองแล้วนะครับ หนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้ย sugar cane มาเพียบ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  รีบรีบรีบเก็บเก็บเอาล่ะครับ โอ้ยได้มาตั้งแต่ว่าตอนนี้นะครับผม รู้อยู่แล้วนะครับว่าการ ถ้ามันมีแค่แถวเดียวก็คงยังไม่พอนะครับ ต้องมีหลายๆแถวนะครับมา ปึ๊บ แล้วก็จัดการปึ๊บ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  จัดการ ล้อไปเรื่อยๆนะครับมาหวังจะพอ พอไม่พอพอไม่พอ นั้นรอไปนั่นเดี๋ยวเรามาเอิมทำโคมไฟแกะสลักดีไหมครับ มาเอาละครับระหว่างรอ sugar cane เนี่ยกำลังโตนะครับ เดี๋ยวเรามาปั๊ม เดี๋ยวเรามาปั๊มลูกแตงโมหน่อยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราต้องการแตงโมเยอะ เอาไปแลกของกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เรายังไม่มีแตงโม กันเลยนะครับมา นั้นปลูกได้เลยครับแล้วไปทำฟาร์มแตงโมกัน ถ้าต้นน้ำวางแผนเอาไว้นะครับตรงนี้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 เป็นแตงโมตรงนี้ตรงนี้ ก็เป็นแตงสามารถปลูกแตงโม โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ปวด นั้นเดี๋ยวเรามาทำจุดต่อไป มาครับอันนี้ตรงนี้เป็นแตงโมอันนี้พรวนดินอันนี้ อันนี้ตรงนี้วางน้ำนะครับแต่ก็ นั้นเราก็มาวางน้ำกันได้เลยครับมา วันนี้เราจะมาทำเอาล่ะครับสิ่งที่น้ำ ก็ไม่เกิดก็เกิดขึ้นสิ่งที่น้ำไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้น เพราะเพราะฟาร์มนั้นดันติดอยู่กับฟาร์ม วันนี้เราจะมาทำฟาร์มปั๊มเม การติดต่อซื้อการค้าขายกับ เอ็น พี ซี เป็นลักษณะคล้ายๆประมาณนี้แหละเออ ไม่ไม่ไม่ อย่ามามา นั่นเดี๋ยวเราเอาพั่วมานะครับหนึ่ง สอง สามสี่ มาได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะได้มาทำฟาร์มกัน เดี๋ยวเราต้องทำเดี๋ยววันนี้เรามาตกแต่งบ้านหน่อยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้บ้านเรายังไม่มีทางเดินเลยนะครับ เรายังไม่มีถนนหนอง ตำบลเลยครับ หนองลำคือเลยครับ มา เรามาทำตำบลหนองลำคือก่อนดีกว่า เรามาทำตำบลหนองลำคือก่อนดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ มา เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาน้ำมาได้เลยครับ ไอ้ไอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตำบล ตำบลหนองลำคือเนี่ย เรามาตัก water แปลว่าน้ำนะครับ อันนี้เป็นฟาร์มแตงโมแบบต้นน้ำอยากทำอ่ะ จริงๆทำแบบอัตโนมัติแบบสับสับสวิตช์สับสับสวิตช์ได้ไหมก็ทำได้นะครับ แต่ เพราะเนื่องจากว่าผมไม่มีงบประมาณเพียงพอต่อการสร้างหนึ่งรอบนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ก็คงได้พักกันยาวๆนะครับ และตอนนี้นะครับ ข้าวก็กลับมา หาย ตอนนี้ข้าวก็หายแห้งแล้วนะครับ แล้วก็ แล้วก็น้ำอ่ะ มันจะต้องเอาละครับ ตำบลหนองลำคือเนี่ยเราต้องทำต่อไปเรื่อยๆ นั้นเดี๋ยวเรามาตัดไม้ทิ้งกันดีกว่า เพราะว่าไม้ของเราไม่พอแล้วนะครับ และเกิดเหตุไม่ไม่คาดฝัน ไม้ ไม่พอครับ มา แล้วก็วางน้ำไปตรงนี้ มา ปึ๊บ ตรงนี้เนี่ยผมอยากทำฟาร์มนะ ตรงนี้ทำฟาร์ม โอเค ตอนนี้เราได้มาเป็นฟาร์มแบบใหญ่ๆเลยนะครับ ครับ เน้นใหญ่ เน้นสวย เน้น เน้นใช้ด้วย แต่ปัญหาของเราก็คือมัน มันดันติดอยู่กับเหมืองพอดี ดังนั้น ผมต้องลบเหมืองออกทิ้ง ดังนั้นเราต้อง ต้อง เราจะต้อง เราจะต้องหาทางแล้วล่ะ ส่วนตรงที่นะจะขยายเนี่ย ผมจะไม่ขยายไปตรงนั้นต่อนะครับ แต่ผมจะขยายไปตรงนู้นแทนนะครับ ดังนั้น ก็ช่างมันนะครับ นั้นพื้นที่ นั้นพื้นที่เดี๋ยวผมเอาไว้แค่ นั้นพื้นที่เดี๋ยวผมค่อย มาทำต่อนะครับ เราขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ ไม่ ตำบลหนองลำคือ ส่วนเหมืองเนี่ย ทราบว่าแต่ว่า ตรงนี้ ตรงนี้เหมืองก็คงได้ลบออกในอนาคตแน่นอน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางสิ้นสุดของ หมู่บ้านเรานะครับ ดังนั้นนะครับ สิ้นสุดไว้แค่นี้ก่อน และเดี๋ยวเราค่อยมาทำ ไม่ควรจะสิ้นสุดนะ เพราะ เพราะว่าตอน เพราะว่าตอนนี้นะครับผม ขอวางน้ำไว้ตรงนี้ก่อน ปัง แล้วก็ขออนุญาตนะครับยืนตรงนี้ก่อน บริเวณตรงนี้ โอเค ได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ปึ๊บปึ๊บ เราอ่ะก็สาม เราก็วางบันได เราก็ทุบบันไดทิ้งได้เลยครับ เราก็จะย้ายไปตรงนั้นแทน เพราะว่าผมอ่ะต้องการผลผลิต เราต้องไม่ได้ต้อง เราต้องการมากกว่าหนึ่งนะครับ ก็คือแตงโมอ่ะ เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้นน้ำไม่ชอบ เราไม่น่ามาสร้างเหมืองบริเวณตรงนี้นะครับ ดังนั้น เราก็ปล่อยเหมืองไว้ได้ตรงนี้เนี่ยทำการทำลายได้เลย เพราะ เดี๋ยวสักคลิปหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาทำเหมืองใหม่นะครับ ดังนั้นเราก็ทำการถมได้เลย เฮ้ย เราควรย้ายแร่ด้วย เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีแร่ เพราะตรงนั้นมันเป็นทองใช่ไหม ตรงนั้นมันเป็นไดมอนด์ เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ นั้น เดี๋ยวเราก็ขึ้น เดี๋ยวเราค่อยมาขึ้น เดี๋ยวเราขึ้นใหม่ มาอีกทีได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะก็อย่าลืม ระหว่างวางน้ำ เราต้องการ ห้าสิบเก้า นะครับ มา ขึ้นไปได้เลยครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บเพชรไดมอนด์นะครับ บริเวณตรงนั้น เมื่อมีฟอร์จูนนะครับ โอเคครับ ขึ้นมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เรา เดี๋ยวเราก็จะย้ายมาบริเวณตรง ตรงนี้นะครับ ก็แล้วกัน ตรง เดี๋ยวเราก็ย้ายเหมืองมาบริเวณตรงนี้ มา ลงไปได้เลย นั่นเราก็ลงไปได้เลยครับ มา ตำบลหนองลำคืนเนี่ย เราค่อย มาครับ ลงไปได้เลยครับ เอ๊ะ เหมือนจะต้องกดด้วยผู้ที่ขุดเพชรซะแล้วล่ะ นั่นเอาไว้รอให้เรามีเบนดี้ก่อน อ่า ทำดีไหมครับ ทำดีไหม ทำได้ ทำดี ทำดี นั้นเดี๋ยวเราขุดด้วย pickaxe diamond เลยดีกว่า ตอนแรกเนี่ยจะไม่ขุดแล้ว แต่ว่ามันช้าจนทนไม่ไหวอ่ะ ต้องขุดนะ ส่วนเหมืองน่ะ เราก็มีโอกาสได้ย้ายกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น โปรดติดตามชมตอนต่อไปได้เลยนะครับ มาอนาคตก็ได้ทำฟาร์มแมงมุมแน่นอนนะครับ ตัวอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ มา นี่ไง เริ่ม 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 นี่ไง เริ่มเจอเลสโตนแล้วมา ครับ นี่ไงเจอเจ้าทางตันแล้วมา ไอ้เจ้าดิน ดินดวงซวย นายจะต้องโดนซะ ตอนนี้ใกล้จะถึงใกล้จะตอนนี้ถึงเบสล็อกแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็จะขับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปบริเวณตรง ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ มา โอเค หลังจากขุดไปได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเรา ขึ้นไปก่อนได้เลยนะครับ เหมืองอนาคตเนี่ยคงได้มีการดัดแปลงได้มั้งนะครับ พอขึ้นไปถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมุ่งหน้าไปบริเวณตรงนี้ ใช่ไหมครับ มาครับ มาครับ ปุ๊บ มาครับ เอื้อ มาครับ ปุ๊บ เฮ้ย มันไม่มุ่งหน้าไปตรงนี้ใช่ไหม มาครับ งั้นเดี๋ยวเราไต่ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อหาตามตาม เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่ามันไปตรงนี้ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ มา ตรงนี้ อ่ะ ไปตรงนี้ใช่ไหม มา ขึ้น ค่อยๆลงไปได้เลยครับ มา ปึ๊บ มา ลงไปได้เลยครับ มา มาครับ ลง นี่ไง ลงมาถึงแล้ว นี่ไงเจอแล้ว เหมืองทะลุตรงนี้ใช่ไหม ใช่ ดังนั้นไป ครับ มา ขึ้นไปกันได้เลยครับ ส่วนตรงนี้ก็อุดไปได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ สบายใจขึ้นมาแล้วครับ ทะลุเหมือง เอาล่ะครับ ผมเหมือนจะดวงซวยซะแล้วต้นไม้โตต่อหน้าผมเลยครับ มาครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ต้นไม้มันหลังจาก เอาล่ะครับ ในที่สุดนะครับ เหมืองของเราก็สามารถปรับปรุงแล้วหลังจาก ตอนนี้ก็ปรับปรุงเหมืองและก็อยู่ห่างจากฟาร์มแตงโมของเราได้แล้วนะครับ ดังนั้น ผมดังนั้นหลังจากแก้ปัญหาเรื่องเหมือง เหมืองติดกับฟาร์มสักทีนะครับ เราก็มา ทำต่อได้เลยครับ ปึ๊บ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 เออไม่ทันกี่บล็อกก็ เดี๋ยวก่อนนะ คุณพ่อครับ คุณพ่อขายอะไรไหมครับ มา อ้าว พ่อไปเฉยเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันก็มีข้อดีอยู่บางข้อเสียที่แตกต่างกัน พ่อค้าติดขึ้นไปในเล้ารถน่ะ ต้องโอ้ย ไม่เข้า เอา พ่อค้าตกลงมา แต่ไม่ตาย พ่อค้าขาย moss block เออ เอาอันนี้ ขาย moss block ใช่ไหม ขอบคุณสำหรับ moss block นะครับ ขายอะไรอีกไหมครับ ไม่มีอะไรขายแล้วเหรอเนี่ย เอาล่ะ พ่อค้าหมดประโยชน์แล้ว เพื่อ เพื่อ โจมตีแบบแรง critical เออ ปึ๊บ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  อือหือ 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 มีของที่น้ำอยากได้อยู่ตั้งเยอะเลยนะครับสำหรับพ่อค้านะครับ นั่นก็คือหนังสัตว์นั่นเองนะครับ นั้นเราก็ได้หลังจากเราได้ moss block มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราอะต้องขยายเดี๋ยวเรามาลองขยายพันธุ์ moss block ดูนะครับ ถามว่า moss block มีประโยชน์อะไรครับ มันก็เป็นเอาไว้ตกแต่งสวนได้ ดังนั้นตามหาไอ้เจ้า เดี๋ยวเรากลับไปหยิบ bone meal ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เรายังขาด bone meal อยู่ bone meal bone meal อยู่ไหน bone meal อยู่ตรงนี้เอง ขอบคุณพ่อค้าเนี่ยให้ moss block ถือว่าเป็นของดี แต่ตอนนี้เราไม่มี silk touch ดังนั้นแปะไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ชั่วคราว แล้วมันก็หายไปแล้ว อ๋อ bone meal ในตัวนี้ ดังนั้น ปึ๊บ ได้มาเอาละครับ ได้มาแล้วนะครับ อืม ของดีนะครับ ก็คือแบบจะจำพวกประเภท moss block เนี่ยเป็นของดีมาก แต่แต่ไม่รู้เหมือนกันว่า moss block แค่ใส่ bone meal เนี่ย เอาละครับได้หลังเราได้ moss block มาแล้ว หลังจากเราได้ moss block มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยมาวางกันได้เลยครับปึ๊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 บ วางไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำฟาร์มแปลง ได้เวลาโรยเมล็ดใส่แตงโมเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้จะได้ปลูก ฟาร์มนี้จะได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการสักทีครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับ ฟักทองของเราได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเพราะตอนนี้นะครับฟักทองของเรา ขาดไปตั้ง ขาดไปตั้งเยอะเลยนะตอนนี้เราไม่มีฟักทองตอนนี้เราขาดฟักทองนะครับ ดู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 ฟักทองยี่สิบสี่กว่า ชิ้นโอ้พระแม่เจ้าเยอะมาก หลังจากนั้นเอาฟักทองพวกนี้เนี่ยไป ไปขายกันได้เลยครับ ไปเอาฟักทองไปขายได้เลยครับ บอกไว้เลยคลิปหลุดเนี่ยเอาล่ะครับพ่อค้าคนสุดท้ายมาขายได้เลยครับ ปุ๊บ ปังได้เงินมาสี่จบครับ